เราเห็นเยอะมากๆนะครับถ้าเกิดเราก็โดดลงไปเรื่อยๆเนี่ยดูดิ ดูดิเนี่ย มันงอแบบแปลกๆเลยครับ ดึงดูดของโลกนะครับดูดให้มันแบบพยายามจะลงไปกองกับดินแบบนี้นะครับแต่เอเลี่ยนครับ UFO แบบนี้นะครับว่าที่นี่นะครับเคยเป็นที่ลงจอดของ UFO นะครับทำให้ต้นไม้บริเวณนี้นะครับรับรังสีจากการลงจอดหรือไม่ก็ เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame นะครับวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการพิกัดลึกลับกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะเราอยู่กับสิ่งที่ดูน่าแปลกประหลาดแล้วก็ดูน่าสนใจมากๆเลยครับผมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมเคยเห็นภาพนี้หรือเปล่านะครับภาพขึ้นมา นี่นะครับเป็นภาพต้นไม้นะครับที่มีความบิด งอแปลกประหลาดนะครับซึ่งถ้าเกิดใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับเอเลี่ยนนะครับสิ่งแปลกๆสิ่งลึกลับทั่วโลกเนี่ยคงจะเคยเห็นภาพนี้มาบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เรานะครับจะใช้ Google Map นะครับไปดูต้นไม้ที่มันงอแปลกๆเหมือนในภาพเลยนะครับซึ่งไอ้ป่าที่มันมีต้นไม้บิดงอแปลกประหลาดเนี่ยนะครับมันมีชื่อว่า Crooked Forest นะครับคอควายรอเรือสระอุไม้เลข7นะครับแล้วก็กอไก่ <laughs> ผมเรียกไม้เลข7 <laughs> แล้วก็ Forest นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในโปแลนด์นะครับโปแลนด์อยู่ที่ไหนนะครับโปแลนด์อยู่ในทางยุโรปนะครับยุโรปเราก็ต้องผ่านอินเดียนะครับปากีสถานนะครับซาอุดีอาระเบียจอร์แดนแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับเราก็จะเจอกับเยอรมนีนะแล้วก็กลุ่มของประเทศทางยุโรปนะครับและหนึ่งในนั้นคือโปแลนด์นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเราซูมลงไปเนี่ยเราก็จะเจอในส่วนตรงนี้เป็นป่า Crooked Forest นะครับ ซึ่งละแวกนี้นะครับถ้าเกิดเรากด Street View เนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าดูดิมีจุดลงเยอะมากนะครับเพราะว่าสถานที่อย่างนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับและถ้าเกิดเรากดกระโดดลงไปเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ามีต้นไม้ส่วนหนึ่งครับที่มันงอแบบนี้ งอแบบนี้เดี๋ยวผมตกใจคนตรงนี้นะครับ งอแบบนี้เห็นปะดูมันงอเยอะมากนะครับเห็นหน้าหรือปะ เนี่ย นะครับ มันแปลกประหลาดมากเลยนะครับนะมีงอตรงนั้นเห็นปะ แล้วงอไปพร้อมๆกันด้วยนะครับท่านผู้ชมซึ่งมันมีให้เห็นเราเห็นเยอะมากๆนะครับถ้าเกิดเราก็โดดลงไปเรื่อยๆเนี่ยดูดิ ดูดิเนี่ย มันงอแบบแปลกๆเลยครับ อันนี้ต้นไม้หรือว่าหมาวเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยท่านผู้ชม โอ้โหดูตรงนี้ดิ เนี่ยท่านผู้ชม มันแปลกประหลาดมากเลยนะครับซึ่งป่าแห่งนี้นะครับมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับมันมีต้นไม้ที่มันเป็นปกติอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมต้นไม้ทั่วๆไปนะครับก็จะมีความแบบปกติอยู่นะครับเห็นไหมเนี่ยไม่ได้โค้งงออะไรนะครับมันมีเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นนะในส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยเผื่อใหญ่ๆตรงเนี้ยที่มัน งอนะครับงอไปแปลกๆเนี่ยตรงนี้เยอะเลยนะครับงอแบบเนี้ยนะครับท่านผู้ชมมาทำให้ มีคนตั้งทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยขึ้นมาเยอะมากๆสำหรับ ป่าแห่งนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยคิดยังไงกันบ้างนะครับว่าป่าแห่งนี้นะครับมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับแสดงความคิดเห็นกันเนอะซึ่งป่าบริเวณนี้นะครับมีต้นไม้อยู่ประมาณ 400 ต้นนะครับแต่ทว่ามีอยู่ประมาณ 100 ต้นนะครับที่มีสภาพโค้งงอเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยประวัติการโค้งงอหรือว่าที่มันเป็นแบบนี้ในบันทึกเนี่ยแทบจะไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ แต่กระเท่าจากการรับฟังกันมาเนี่ยนะครับเขาเชื่อกันว่าต้นไม้พวกนี้นะครับถูกปลูกขึ้นในปี 1930 นะครับแต่ก็เป็นข้อมูลที่เล่ากันปากต่อปากกันมานะครับไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นทางการและสาเหตุที่มันโค้งงอแบบนี้นะครับก็ยังไม่มีใครทราบเหมือนกันนะครับว่าสภาพของต้นไม้ในแถบบริเวณนี้เป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรนะฮะซึ่งก็มีคนตั้งทฤษฎีมาเยอะ มากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้บริเวณนี้นะครับมันถูกแรงดึงดูดของโลกนะครับดูดให้มันแบบพยายามจะลงไปกองกับดินแบบนี้นะครับแต่ผมว่าทฤษฎีนี้ก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันก็มีต้นไม้หลายๆต้นที่มันไม่ได้เป็นไปตามต้นไม้พวกนี้นะครับเนี่ยอย่างโค้งงอเนี่ยมันโค้งติดพื้นเลยนะโค้งลงไปเลยนะครับแต่ก็มีต้นไม้ที่อยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับตัวนี้ก็ตรงเห็นไหมซึ่งถ้าเกิดมันเป็นแรงดึงดูดของโลกเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบแรงดึงดูดแบบผิดปกติแบบมากๆเลยนะครับแบบแรงดึงดูดเยอะไปทั่วโลกอ่ะแบบถ้าคนเดินไปตรงนี้นี่ต้องหนักขึ้น2โลอะไรเงี้ยเลยนะครับทฤษฎีนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับทฤษฎีต่อมาเนี่ยเขาว่ากันว่าที่นี่นะครับเคยมีหิมะถล่มลงมาทับต้นไม้บริเวณนี้นะครับทำให้ต้นไม้แถวๆนี้เกิดการโค้งงอนะครับแต่ทฤษฎีนี้ก็ ผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าการที่หิมะถล่มเนี่ยท่านผู้ชมมันต้อง ถล่มจากภูเขาดิใช่ปะแต่แถบนี้เห็นไหมเรียบเลยนะครับ แทบไม่มีภูเขาเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดมันถล่มมันก็ต้องโดนต้นไม้ส่วนใหญ่ของบริเวณนี้แบบวงกว้างดิไม่ควรจะโดนที่แคบขนาดนี้นะครับและอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับทฤษฎีนี้น่าสนใจนะครับเขานะครับว่ากันว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยท่านผู้ชมรู้ก็ดีนะครับว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยประเทศที่โดนนาซียึดนะครับก็คือโปแลนด์นั่นเองครับนี่ผมให้ดูนะครับประเทศโปแลนด์ เขาจะอยู่ติดกับเยอรมนีนะเห็นไหมประเทศที่ถูกยึดแรกๆเลยก็คือโปแลนด์นั่นเองนะครับ และว่ากันว่าพื้นที่บริเวณนี้นะครับถูกใช้เป็นสนามรบและเป็นเส้นทางผ่านของรถถังในสมัยสงครามโลกนะครับและบังเอิญนะครับรถถังนะครับได้วิ่งเหยียบต้นสนบริเวณนี้นะครับทำให้ต้นสนที่มันยังไม่ได้โตมากนะครับหรือว่ามันโตขึ้นมาสักนิดนึงอ่ะถูกเหยียบ แบนราบไปกับดินนะครับแต่ในเวลาผ่านไปเนี่ยธรรมชาติก็ฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาทำให้ต้นไม้บริเวณนี้มี ความโค้งงอนะครับแบบนี้อันนี้ก็พอเป็นไปได้นะท่านผู้ชมเคยเห็นอันนี้ไหมเคยเห็น พวกผลไม้ที่เขาดัดแปลงอ่ะเป็นบวบงอบวบยาวพวกแตงโมรูปหัวใจอะไรเงี้ยเขาก็สามารถดัดกันได้นะอันนี้อาจจะเป็นไปได้นะครับสำหรับทฤษฎีนี้ทฤษฎีต่อมานะครับเขาว่ากันว่าสาเหตุที่ต้นไม้บริเวณนี้นะครับโค้งงอนะครับนั่นเป็นเพราะว่า เมื่อสมัยก่อนนะครับมีช่างนะครับทำไม้ทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาใช้ไม้บริเวณนี้ในการทำเฟอร์นิเจอร์นะครับและเขานะครับต้องดัดไม้นะครับให้มันงอเพื่อที่จะเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์นั่นเองครับแบบสมมติดัดงอแบบนี้แล้วใช่ไหมเขาก็ตัดไปแล้วก็เอาไปแบบเข้ารูปเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับและนอกจากนั้นนะครับว่ากันว่าเขา นำต้นไม้พวกนี้ไปต่อเป็นเรือด้วยนะครับมันมีความโค้งงออยู่แล้วก็จะไปต่อเป็นเรือได้ง่ายนะครับอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่เขาเชื่อกันนะครับและทฤษฎีสุดท้ายนะครับอันนี้ทฤษฎีของคนที่เขาวิจัยเรื่องเอเลี่ยนครับ UFO อะไรแบบนี้นะครับว่าที่นี่นะครับเคยเป็นที่ลงจอดของ UFO นะครับทำให้ต้นไม้บริเวณนี้นะครับรับรังสีจากการลงจอดหรือไม่ก็มาอยู่บริเวณนี้ทำให้การเติบโตของ ต้นไม้พวกนี้นะครับผิดแปลกไปนะครับและที่สำคัญนะครับต้นไม้บริเวณนี้นะครับโค้งงอไปทางทิศเดียวกันด้วยท่านผู้ชมสังเกตดิต้นไม้ทุกต้นนะครับหันหน้าไปทางทิศเหนือหมดเลยนะครับถ้าเกิดโดนรถถังเหยียบเนี่ยอาจจะมีซ้ายมีขวาอะไรบ้างนะครับแต่การที่ต้นไม้ทุกต้นเนี่ยครับมันถูกหันหน้าไปทางทิศเดียวกันหมดเนี่ยอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสงสัยนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับคิดว่าต้นไม้บริเวณนี้โค้งงอแบบนี้ได้อย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น คนมาทำเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบนี้ไหมท่านผู้ชมแต่การทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาจะเป๊ะถึงขั้นดัดไม้100 ต้นให้โค้งงอไปทางเดียวกันอันนี้ก็แปลกอยู่นะครับเอาเป็นว่าผมเลือกไม่ได้เลยว่ามันเป็นทฤษฎีไหนอ่ะวันนี้ครับสำหรับข้อมูลของป่า Crooked Forest เนี่ยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ชื่นชอบรายการพิกัดลึกลับเนี่ยชอบข้อมูลลึกลับลึกลับอะไรแบบนี้ที่สามารถพาไปดูได้จริงๆและท่านผู้ชมก็สามารถไปสำรวจเองได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้กดลิงก์เข้าไปดูเข้าไปสำรวจเองได้เลยนะครับเพื่อจะเจออะไรแปลกๆแล้วก็อย่าลืมเอามาแชร์กันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมันจะเป็นกำลังใจในการทำรายการ EP ต่อไป มากๆเลยนะครับใครที่อยากจะติดตามคอนเทนต์ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันนะครับท่านผู้ชมจะเห็นทุกๆคลิปในช่องของเราเลยนะฮะแล้วก็จะได้มาคอมเมนต์1คอมเมนต์2กันนะครับเดี๋ยวผมตามไปกดหัวใจให้นะครับและยังไงไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับรายการพิกัดลึกลับวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย